พระแม่โสมาสีวิกา นาคเทวีกลับมาอีกครั้ง ด้วยพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ ขอสื่อสารถึงดวงจิตทุกที่ไป ที่หลับไหลโปรดจงฟื้นคืนพลัง ด้วยมนตราทั้งหลายได้คลายฤทธิ์ ได้ประสิทธิ์แต่ทางบุญหนุนวิถี เราลูกหลานบริวารนาคนาคี แม่โสมาเทวีที่รอคอยณบัดนี้ ผู้มีบุญสัมพันธ์มาถึงแล้ว เราลูกแก้วบริวารทั้งใหญ่น้อย ได้รวมพลังสร้างกุศลเดินตามรอย นับเป็นร้อยหมื่นพันนั้นมากมี จะขอวันธนาเพราะแม่เจ้า ลูกขอเฝ้าบูชาสถาสี ด้วยวันนี้ถือว่าเป็นวันดี จัดบายสีบวงสรวงปวงเทวา ทั้งนาคานาคีเปิดสามภพ มีมาครบทุกองค์บัดนี้หนา ขออัญเชิญมารับเครื่องสักการ เป็นอามิสบูชาล้วนวิจิตรประสิทธิชัย ขอพระแม่โสมาเทวีจงสถิตประดิษฐาน เป็นประธานแห่งมหามงคลดังประสงค์ เราลูกหลานขอตั้งจิตเจตจำนง เพื่อประสงค์ถวายไทยในครานี้ ลูกทั้งหลายจุดธูปเทียนสักการะ ขอสัจจะอธิษฐานต่อพระพักตร์แม่ในวันนี้ ว่าลูกหลานจะยึดมั่นในความดี จะมีความซื่อสัตย์ในวาจา ดังพระแม่โสมาเป็นแบบอย่าง แม่ได้วางกุศโลบายให้ดูหนา แม่มีคนที่แม่รักตลอดมาเป็นสัญญาที่หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง ขอองค์พ่ออินทรนาคราช ผู้สามารถพิชิตใจให้รับรู้เป็นเสียงที่สองขององค์แม่ให้คิดดูยังเป็นคู่แห่งรักประจักษ์ใจ ขอจงให้เป็นรักแท้ในสามโลกถือเป็นโชคแห่งรักจริงไม่สงสัยให้ลูกหลานได้เจอรักที่จริงใจ ดังแม่ได้ยึดมั่นนั้นแน่นอน เรามีคนที่จงรักได้สลักในหัวใจได้รับรู้ ว่ามีผู้อุ้มชูอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลทุกกิจกรรมพร้อมน้อมนำรับใช้ให้ทั้งตัวมิได้มัวข้องขัดจัดทุกสิ่ง คอยแต่วิ่งรับบัญชามีนายนี้ ดุจขุนสักกะนาคราชผู้จงรักและภักดี เสริมบารมีแม่นั้นตลอดมา ด้วยศรัทธาครานี้ขอคารวะ ด้วยสัจจะความจงรักประจักษ์นี้ เป็นแบบอย่างในรักและภักดี จงเกิดมีแก่ลูกหลานด้วยเช่นกัน ที่สำคัญ นั้นแม่มีหน้าที่ ด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่มากมายหนา สร้างสามภพสามโลกทั่วพื้นพระสุธา ความสมบูรณ์นั้นหนาจึงมากมี ทั้งความดีมั่งคั่งและความสุข แม่ก็รุกทำหน้าที่มินายหนี ประชากรเผ่าพันธุ์ล้วนมากมี ทั้งฤทธีดำดินถิ่นของเรา เป็นอาณาจักรชัยวรมันสำคัญแท้ ใครได้แลเห็นอัศจรรย์ล้วนกังขา สร้างบ้านเมืองเป็นปราสาทหินศิลา มหึมาแข็งแกร่งด้วยแรงศรัทธา เป็นพระชายาพระเจ้าชัยวรมันองค์ที่เจ็ดได้เสด็จขึ้นครองราชปราชหนักหนา แม่นำสร้างปรางปราสาททั่วพระสุธา เป็นอาณาแห่งของจอมดำดิน แต่ด้วยกรรม นำมาถึงคราสลาย ก็ต้องวายชีวามหาศาลด้วยวาจาสิทธิแม่ขอปิดประตูทวาร อวสานพันกว่าปีที่ผ่านมา จนถึงเหตุปัจจัยพ้นคำสาป แม่ได้ทราบกฎแห่งกรรมนำวิถี ขอโอกาสช่วยลูกหลานนี้อีกที ทำหน้าที่กอบกู้ทุกผู้คน แต่ต้องมีเงื่อนไขช่วยกันสร้าง เป็นหนทางหนึ่งเดียวจะเกิดผลสายใจรักแห่งแม่ทุกทุกคน หนีไม่พ้นถึงเวลามาร่วมกัน อยู่ฟากฟ้าแดนไกลในสุดลา ก็จะมานำบุญหนุนสร้างสรรค์ปราสาทแม่นักภูเพชรจะอัศจรรย์ เราลูกนั้นจะได้เห็นเป็นบุญตา โอ้ลูกหลานของข้ามาถึงแล้ว เป็นลูกแก้วทุกคนบัดนี้หนา นับบัดนี้ถึงเวลาที่ตั้งตา โปรดจงมารับรู้ทุกผู้คน ด้วยกุศลผลบุญที่ได้สร้าง จะเป็นทางให้ลูกเดินเพลินหนักหนา ต่อแต่นี้ ลูกของแม่ถึงเวลา วาสนาครารับโชคสิ้นโศกพลัน เพราะแม่จะเปิดทรัพย์เปิดบุญบารมีที่มีอยู่ ให้กับทุกผู้ทุกคนที่มาในวันนี้หนา ให้ลูกหลานของแม่มีเงินตรา ทำการค้าธุรกิจประสิทธิชัย จงได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยู่ดีกินดี มีความมั่นคงให้มีความจงรักและรักมั่น สิ่งสำคัญคือทำดีเป็นที่หมายด้วยทานศีลภาวนาสาธยายเพื่อเป้าหมายแห่งนิพพานทุกท่านทน
ส่งมา ดูนาโร นา จงนาโม ทลาย ปีกโป พรมนอ คนส่งงานยืยยกเอย